สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมศึกชิงปราสาทนะครับผม โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาสุ่มตัวกันนะครับผมก่อนที่เราจะไปสุ่มตัวนะเดี๋ยวเรามาดูตัวกันก่อนก็คือตอนนี้ตัวอัปเดตเข้ามาเยอะมากนะครับผมแล้วก็ผมแบบไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้นานมากเลยนะก็ตอนนี้คือแบบเกมอัปเดตไปไกลมากเลยนะอ่าเลยนะครับผมแล้วก็มีตัวละครแบบฮีโร่ระดับมหากาพย์แบบเพียบเลยอะคือแบบเยอะมาก ก็แบบมีแต่ตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยนะ ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยกลับมาเล่นทั้งที ผมคิดว่าเกมอาจจะใจดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม โอเค ผมไม่แน่ใจนะว่าอ่าตัวใหม่ๆพวกนี้มันจะเป็นตัวที่สามารถเราสุ่มได้หรือเปล่า หรือว่าต้องแบบเติมเงินหรือเอาจากกิจกรรมเท่านั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันหน่อยดีกว่านะ โอ้ตัวเท่เพียบเลย ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ สองหมื่น เพชรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัวใหม่ๆหรือเปล่านะ เอ่อสุ่มตัวสุ่มตัวอ่าจ้างฮีโร่โอเค เดี๋ยวเราสุ่มแบบ simple นะครับผมแบบกดเรื่อยๆทีละนิดก่อนนะอ่าแล้วตอนนี้ผมมีอันนี้ด้วยนะมีเขาเรียกว่าเหรียญในการสุ่มนะครับผมไม่แน่ใจเหรียญอะไร โอเคผมมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองเหรียญนะ ปันลุย ปึ๊บอ่ายังไม่ออกไม่ออกทีละสามเลยแล้วกัน ปึ๊บ เรื่อยๆครับเรื่อยๆอ่ายังไม่ออกยังไม่ออก ของฟรีนะนี้โอเค เรามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า อ่ายังไม่มานะยังไม่มา อ่าอดูบิสมานะครับผมแต่เป็นตัวที่เก่าแล้วล่ะตัวนี้ โอเค เฮ้ยโอ้ยโหตัวนี้ตัวนี้ผมมีแล้วนะโอเคระดับมหากาพย์ตัวนี้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับผมแต่ไม่ใช่ตัวใหม่นะ โอเคเรื่อยๆอ่าตัวที่สองมาครับผมเฮ้ยมันออกง่ายขึ้นหรือเปล่าวะ โอเค ตัวใหม่อาจจะออกนะครับผม อ่าตัวที่สามมหากาพย์เอาเรื่องเอาเรื่อง แต่มันจะคุ้มค่าหรือเปล่าว่าเอาเพชรมาสุ่มตัวเนี่ย โอเคแต่ต้องลองแต่ต้องลองนะ เรื่อยๆครับผม อ่าเริ่มไม่มาละเริ่มไม่มาละ อ่าโจรสลัด อ่ายังไม่มายังไม่มาตัวใหม่ยังไม่มานะครับผม แต่เหมือนว่าตัวตำนานอ่าระดับตำนานเนี่ยจะออกง่ายขึ้นนะครับผม มารัวๆเลย โอเค เหรียญจ้างฮีโร่เราใกล้จะหมดแล้วนะเหลือประมาณสิบเจ็ดเหรียญครับผม แต่ว่าตัวใหม่ยังไม่ออกนะมหากาพย์เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตัวใหม่ อ่าชื่อ Evil Eye เหรอเอาเรื่องเอาเรื่องอย่าไปดูหน่อยดิตัวนี้ อ่า ฮีโร่ฮีโร่เอ้ยมันอ่าใช่ใช่ต้องเดี๋ยวต้องดูในนี้ก่อนผมยังจำระบบไม่ค่อยได้นะตอนนี้เพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมอ่าเมื่อกี้น่าจะได้ตัวนี้ใช่ไหม Evil Eye นะครับผม อ่าเหมือนจะเป็นแบบ เอ่ออัศวินหรือนักรบดีวะอ่าน่าจะเป็นนักรบหรือไม่ก็ซามูไรนะครับผม โอเคที่อยู่นะที่อยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่านะ ถ้าเพื่อนๆมีแล้วนี่คอมเมนต์บอกได้นะว่าเหมาะแก่การปั้นเอามาเล่นหรือเปล่านะครับผม โอเคตัวใหม่ตัวแรกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยนะครับผม อ่า เหลืออีกแปดเหรียญ เฮ้ยอะไรอ่ะช่องเต็มเหรอ อืมผมลืมเคลียร์อ่าไม่เป็นไรเปิดเลยก็ได้ สุ่มตัว ไป อ่ากดอันนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวสุ่มฮีโร่โอเคต่อไปเราจะใช้เพชรในการสุ่มแล้วนะครับผมทีละสี่ร้อยห้าสิบเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ โอ้โหผมลืมเคลียร์ช่องจริงๆว่ะแต่ไม่เป็นไร โอเค ขอตัวใหม่หน่อย เอามหากาพย์ตัวใหม่มาเฮ้ยมาแล้วครับผม เฮ้ยตัวนี้ก็ตัวใหม่ใช่ไหมน่าจะตัวใหม่นะขอเช็คก่อนขอเช็คก่อน อ่า มันตัวไหนวะเมื่อกี้ อ่านะอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ครับผม เอ้ยเอาก็เท่อยู่นะก็เท่อยู่นะเป็นแนวปีศาจนะครับผมตัวนี้ อืมตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะโหดอยู่นะคิดว่าเฉยๆนะเออแต่ ถ้าเพื่อนๆมีแล้วคอมเมนต์บอกเลยนะว่าโหดหรือเปล่านะตัวนี้โอเคเราตอนนี้เราได้มหากาพย์มาสองตัวละ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยนะครับผม เอ่อไปลุยลุยลุยทีละสามครั้งเหมือนเดิม สี่ร้อยห้าสิบ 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 อ่าที่ผมดูมาเนี่ยเหมือนแบบตัวละครในอ่าระดับตำนานหรือว่าระดับมหากาพย์เนี่ยมันจะออกง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับผม โอเค แต่ตัวที่มันออกไม่รู้ว่าเป็นตัวที่เก่งหรือเปล่านะ อ่าเดี๋ยวต้องลองอัพเอามาเล่นดูนะครับผม โอเค อ่าขอตัวใหม่หน่อย ตัวใหม่หน่อย โอ้โหไม่ออกเลยว่ะ ขอตัวใหม่อีกสักตัวสองตัวไป ยังไม่ออกว่ะยังไม่ออก โอ้ ตอนนี้เพชรเหลือเท่าไหร่เนี่ยเก้าพัน เอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวกดทีละร้อยห้าสิบบ้างดีกว่า โอเค อ่าได้แม่มดฟักทอง ทีร้อยห้าสิบทีร้อยห้าสิบ เริ่มไม่ออกละเริ่มไม่ออกละ <laughs> อ่าอดูบิส ไอ้มหากาพย์เริ่มไม่มาแล้วอ่ะ เดี๋ยวอีกสักพันเพชรแล้วกัน อ่า ยังไม่ออกยังไม่ออก อือหือเฮ้ยหรือว่ามันหมดแล้ววะดวงผมหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองไปสุ่มดาวกันดูหน่อยนะครับผมสุ่มดาวสักห้าครั้งแล้วกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ฮะ อ่า โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปสุ่มเพชรกันนะครับผม เอา สี่ร้อยห้าสิบ เลย ไม่ออกว่ะ เพชรเหลือ หกพัน แล้ว โอ้โห เมือกม่วงมารัวๆเลย ไม่เอา ไม่เอาตัวระดับตำนาน ขอตัวระดับมหากาพย์ เอามหากาพย์ อือหือ มหากาพย์ ไม่ออกว่ะ เฮ้ย มันไม่ออกแล้วอ่ะ มันไม่ออกแล้ว อือหือ แต่มาขั้นนี้เราก็ต้องไปให้สุดนะ ถ้าหยุดนี่มันก็จะกระไรอยู่นะครับผม อ๋อ เพชรเหลือมา สองพันเก้าร้อย โอ้โห เฮ้ย มันเริ่มไม่ออกจริงๆแล้ววะ <laughs> อ๋อ โอ้โห เฮ้ย มันไม่ออกจริงๆ อย่าทำกันอย่างนี้ โอ้ เพชรเหลือพันเพชร เรียบร้อยครับผม เหมือนจะได้แค่สองตัวหรือเปล่า ขออีกสักตัวก็ไม่ได้ เดี๋ยวทีละร้อยห้าสิบแล้วกัน โอเค อือหือ ไม่ออกแล้ววะ มาหน่อย ขออีกตัวเดียว ขออีกตัวเดียวก็ได้ ตัวระดับมหากาพย์ อ๋อ อีกสองครั้งสุดท้าย โอ้ ครั้งสุดท้ายละ มาหน่อย มาเถอะหน่อย อ่า มาหน่อยนะ ขออีกสักตัวหนึ่งนะ ตัวระดับมหากาพย์ มาหน่อย โอ้โห ไม่มา แชมเปี้ยนมาแทน <laughs> โอเค โอเค อ่า ตอนนี้ผมได้ตัวระดับมหากาพย์ตัวใหม่มาสองตัวนะครับผม อ่า ดูในคลังหน่อยสิ ปึ๊บ อ่า อยู่ไหนวะ อ่า นี่สองตัวนี้ ผมคิดว่าสองตัวนี้น่าจะเก่งนะ น่าจะเก่งนะ คิดว่าเฉยๆนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกัน เผื่อแบบเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดตัวมาเลยแล้วกัน อยากรู้ว่า เอ้ย โอ้โห ไม่ได้ เปิดไม่ได้ ช่องเต็ม กี้ยังไม่ได้เคลียร์ช่องเลย โอเค ก็เดี๋ยวค่อยเปิดมาทีหลังแล้วกัน อ่า เดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ไอ้ระดับหากับตัวใหม่ๆหน่อยซิ ว่ามีตัวไหนที่แบบเท่ๆอีกไหม อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล่าสุดที่อัพเข้ามานะครับผม ก็เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ อ่า อ่า เมื่อกี้เราได้ตัวนี้นะครับผม เฮ้ย ตัวนี้ก็เท่นะ คล้ายๆแบบ คล้ายๆแมงมุมไหมวะ สีเขียวๆมันใช่ขาไหม <laughs> ไม่แน่ใจ โอเค อ่า ตัวใหม่ๆเข้ามาเพียบนะครับผม เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้เท่อะ มังกรหรือเปล่า น่าจะมังกรนะ เท่นะ เท่เท่ โอเค เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้ก็เท่ มีตัวเท่ๆเพียบครับผม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาสุ่มกันใหม่นะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผม ผมก็จะพยายามลงคลิปแบบ อ่ะให้มากขึ้นแล้วกันนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผม สวัสดีครับ